ช่วงยั่วน้ำลายสายหวาน
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับเบิร์ดอีกแล้วกับยั่วน้ำลายสายหวานครับแล้ววันนี้เบิร์ดอยู่ที่โชคชัย 4 ซอย 54 แยก 5 นะครับวันนี้ชวนคุณมาทานขนมเบื้องอร่อยๆนะครับขนมเบื้องที่นี่นะครับเป็นสูตรพิเศษนะฮะที่มีมายาวนานมากๆนะครับความอร่อยไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะครับฉะนั้นใครที่มาที่นี่นะฮะจะต้องลองสั่งทานกัน แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมเบิร์ดมาที่นี่ทั้งทีนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าตาขนมเบื้องที่เป็นสูตรแบบต้นตำรับเลยดีกว่านะฮะจะน่าทานขนาดไหนตามเบิร์ดไปด้านในเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ผึ้งค่ะ
พี่พึ่งนี่นะครับเราอยู่กับพี่พึ่งนะครับ เจ้าของร้านขนมเบื้อง
หวานผึ้งน้อย
ขนมเบื้องหวานผึ้งน้อยนะฮะแต่ก็ตัวไม่น้อยเท่าไหร่นะพี่นะ
อืม <chuckles>
นะครับขายมานานยังครับ
18 ปีแล้วค่ะ
18 ปีนะฮะเรียกได้ว่าผมยังเด็กๆนะครับ แต่ก็นะฮะใครที่มานะครับ จะไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก เด็กผู้ใหญ่นะฮะก็มาทานที่นี่ก็ติดใจขนมเบื้อง ความอร่อยสูตรเด็ดของเราทำไมลูกค้าถึงเยอะขนาดนี้ครับ 18 ปี คิดว่ายังไงฮะสูตรความอร่อยของเราเป็นยังไงบ้างพี่ ความพิเศษ
ความพิเศษของเราคือมีมะพร้าวน้ำหอมโรยหน้าจ้ะ
ครับ
แล้วก็แป้งบางกรอบครีมข้นหวานและไส้ที่ทำเองใหม่สดทุกวัน
ว้าวนะบอกแล้วนะครับว่าไส้เนี่ยทำสดใหม่ทุกวันนะฮะแล้ววันหนึ่งนี่ใช้วัตถุดิบเยอะไหมครับ
ไข่ฝอยทองก็ไข่10แผงจ้ะ
ไข่โห10 แผงนะฮะหมดทุกวัน
ทุกวันค่ะ
หมดทุกวันเลยนะฮะระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราพูดไปพี่ก็ทำไปนะครับเพราะว่าลูกค้ามารอคิวกันเยอะมากๆนะพี่พึ่งครับแล้วก็เมื่อกี้นะฮะไข่10 แผงแล้วถ้าเป็น ไส้เค็ม นะฮะวัตถุดิบ
มะพร้าว
ฮะ
กุ้งกระเทียมพริกไทยมะพร้าว50ลูกจ้ะ
50 ลูกนะฮะขายหมดทุกวันเหมือนกัน
ทุกวันค่ะ
โอ้โหวันหนึ่งถามหน่อยครับเราเตรียมวัตถุดิบเยอะขนาดนี้อย่างแป้งเนี่ยต้องใช้กี่กิโลครับพี่
12 กิโลจ้ะ
12 กิโลนะฮะหมดเกลี้ยงทุกวันเลยนะครับโอ้ขายมาอย่างนี้18 ปีเลย
ค่ะ
มีเวลาไปใช้เงินบ้างไหมครับ
นี
เอ๊ะมีเวลาไปใช้เงินแน่นอนนะครับนี่นะฮะเราจะได้เห็นเลยนะครับหน้าตาของขนมเบื้องที่เป็นสูตรโบราณนี่สูตรนี้เราเป็นคนคิดค้นเองเลยหรือเปล่าครับ
่ เป็นของพ่อกับแม่จ้ะ
ครับ เริ่มต้นนี่คือก่อนที่มาถึงรุ่นพี่เนี่ยขายอยู่ที่ไหนครับ
ขายอยู่ที่นี่แหละค่ะที่แรกอ้อไปขายตามตลาดนัดก่อน
ครับ
แล้วก็เรามีเกิดอุบัติเหตุที่ทางด่วนนะคะแล้วพอเราจะหายดีแล้วเราก็ผ่านมาทางนี้เห็นหมูกระทะขายดีเราก็เลยลองแวะลองขายดูตอนเย็น
ฮะ ครับ
ลูกค้าก็ติดใจแล้วก็เราก็เลยมาปักหลักอยู่ที่เนี่ย
ยาวนานเลย 18 ปีไปเลยนะฮะตั้งหลักยาวนานแบบนี้นะฮะเรียกว่าถ้ามีลูกส่งลูกเรียนจบมหาลัยได้เหมือนกันนะพี่นะนะครับอยู่มา
ใช่ค่ะ
18 ปีแบบนี้ใครที่ทานของคาวเสร็จแล้วนะครับห้ามพลาดกับของหวานแบบนี้เป็นขนมเบื้องที่เป็นสูตรต้นตำรับจริงๆนะครับ18 ปีขายดียังไงก็ขายดีอย่างนั้นพี่พึ่งองครับงั้นบอกพิกัดร้านหน่อยนะครับเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะมาทานที่นี่ครับ
อยู่ลาดพร้าว 53 จ้ะ โชคชัย 4 54 แยก 5 จ้ะ อยู่หน้าพระลานชัยบาร์บีคิวจ้ะ
เข้ามาเจอพี่พึ่งแน่นอนนะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าอุ้ยขนมอร่อยจังเลยนะครับบางทีที่บ้านอยากจะจัดงานมีรับออกอีเวนต์อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
มีค่ะมี
ครับ
400 ชิ้น แล้วก็มี 800 ชิ้นจ้ะ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้ที่ร้านเลย หรือไม่ก็ตามหมายเลข 0813470020 ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นนะฮะมาอยู่ที่ด้านหน้าของเราเลยนะครับยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้เลยละกันนะครับมาพี่พึ่งครับมาที่นี่ทั้งทีนะฮะมาพูดถึงขนมอย่างเดียวไม่ได้มันถึงเวลาต้องทานด้วยฉะนั้นผมขอชิ้นใหญ่เลยละกัน
ได้ค่ะ
ทั้งหวานทั้งเค็มเลยนะ
ได้ค่ะ
เห็นบอกว่าความพิเศษนี่คือใส่ไข่ไปด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะ
ว้าวรอชมกันนะครับว่าหน้าตาจะน่ารับประทานขนาดไหนรสชาติจะเป็นยังไงติดตามได้ละกันวันนี้ขอบคุณพี่พึ่งด้วยครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
ร้านขนมเบื้องหวานผึ้งน้อยร้านที่ดูจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะถ้าอยากจะทานขนมเบื้องร้านนี้นั้นต้องต่อคิวยาวกว่า1ชั่วโมงเลยทีเดียว และที่นี่ก็มีขนมเบื้องทั้งไส้หวานและเค็ม ที่ทางพี่พึ่งเจ้าของร้านใส่กันลงไปแบบไม่อั้น รวมทั้งครีมขนมเบื้องจะนำไข่ขาวมาตีกับน้ำมะพร้าวให้ได้รสชาติหอมหวานอร่อย หรือใครอยากทานแบบพิเศษทางร้านก็จัดขนมเบื้องชิ้นใหญ่ เทแป้งลงบนกระทะแล้วเกลี่ยให้เป็นวงรีขนาดใหญ่ จากนั้นนำไข่ตอกลงไป ตีไข่ให้แตกแล้วทิ้งไว้สักพักรอให้ไข่เริ่มสุก และนำครีมใส่ด้านบน โรยไส้ตามใจชอบ ปิดท้ายด้วยมะพร้าวอ่อน เพียงแค่นี้ก็ได้ขนมเบื้องแบบพิเศษพิเศษไว้ทานกันอย่างจุใจแล้วเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับมาแล้วครับขนมเบื้องชิ้นใหญ่เต็มคำเลยนะฮะนี่ฮะผมสั่งชิ้นใหญ่นะครับชิ้นละ35 บาทเท่านั้นนะครับแต่อัดแน่นเลยนะครับมีทั้งไส้เค็มและก็ไส้หวานนะฮะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็เพิ่มความพรีเมียมครับใส่ไข่นะครับฟองใหญ่มากๆและปาดครีมนะฮะรอบ2กันด้วยโอ้โหชิ้นใหญ่แบบนี้น่าทานแบบสุดๆฉันอย่ารอช้าครับมาถึงช่วงเวลาที่เรามาทานกันดีกว่านะฮะโอ้ชิ้นใหญ่จริงๆนะครับ นี่ขออนุญาตนะฮะนี่ครับ ดูกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะ นี่เลยเต็มคำนะครับและนี่ฮะที่เราเห็นนะครับเป็นไข่นะฮะมาเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่โอ้โหนี่ให้ดูหน้าตาน่ารับประทานมากๆนะครับที่ผมเบี่ยออกมานะครับเป็นไส้เค็มก่อน หน้าตาน่ารับประทานมาก หอมมากๆนี่ครับมะพร้าวมาเป็นชิ้นใหญ่นะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะฮะถึงเวลากินดีกว่าชิมแล้วนะ นี่ครับมาถึงช่วงเวลาของการชิมหน้าหวานกันบ้างดีกว่านะ เอาละฮะบีบแล้วนะ หน้าไส้หวานของเรานะครับ นี่ครับไส้หวานนะครับโอ้โห มาเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวนี้แล้วกันนี่นะครับให้เห็นกันเต็มๆเลยนะฮะน่าทานมากเลยนะครับผมทานเลยดีกว่านะฮะไส้หวานนะครับฝอยทองอูอัดแน่นจริง คุณผู้ชมเมื่อกี้ทานไปแล้วครับขนมเบื้องนะครับโดยเฉพาะไส้หวานนะครับพี่พึ่งนะฮะอัดฝอยทองเนี่ยเต็มมาเลยนะฮะเต็มที่เลยนะครับแล้วก็มีไข่นะครับชิ้นใหญ่ๆนะครับแล้วกลิ่นมันหอมมันนุ่มมันนวลมากๆนะครับเต็มปากเต็มคำเลยฉะนั้นใครที่สนใจนะครับขนมเบื้องอร่อยๆแบบนี้แวะมากันได้แล้วกันนะครับร้านขนมเบื้องหวานผึ้งน้อยครับอยู่ที่โชคชัย4ซอย54แยก5นะครับร้านนี้เปิดตั้งแต่4โมงเย็นจนถึง4ทุ่มแวะมาได้ทุกวันเลยนะครับความอร่อยรอคุณอยู่เอาละครับและยั่วน้ำลายสายหวานสัปดาห์หน้าเบิร์ตจะพาไปหาของหวานอะไรล้างปากกันอีกติดตามกันได้แล้วกันวันนี้หมดหน้าที่แล้วลาไปก่อนนะสวัสดีครับ บาย
โอ้โห เช่นเคยครับ ทุกสัปดาห์ของดีๆ ของอร่อยทั้งสายคาวแล้วก็สายหวานเนี่ยนะฮะต้นซ่าน้องเบิร์ตจัดให้เลยนะครับ ขอบคุณมากฮะสำหรับการติดตามนะครับ สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะครับ ติดตามกันได้ใหม่ครั้งต่อไปสัปดาห์หน้า ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาประมาณสักเที่ยงคืน 45 นาทีนะฮะโดยประมาณทางททบ 5 นี่แหละครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะกับรายการยั่วน้ำลาย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กนะฮะ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสรวมทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดีด้วยนะครับ หมดเวลาแล้วแหละครับ อย่าลืมฮะ ดูรายการเราย้อนหลังได้ ถ้าเข้ามาในช่อง YouTube นะฮะ มี Infinity Channel นี่ก็ search ง่ายๆเลยมี Infinity Channel สามารถดูย้อนหลังได้ทุกเทปของทางรายการเลยนะครับ รวมทั้งถ้าเข้ามาใน Facebook Fanpage นะฮะ ยั่วน้ำลาย search ภาษาไทยเลยนะครับ ยั่วน้ำลาย กดไลค์ Subscribe แล้วสักนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากเลย ที่สำคัญขออนุญาตนิดนึงครับ แชร์ด้วยเลยนะครับ อ้าว วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ สัปดาห์หน้า สายคาวและสายหวานต้นซ่าและน้องเบิร์ตจะไปกินของอร่อยที่ไหนติดตามได้ในการยั่วน้ำลาย วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห อิ่มอร่อยสุดยอดเลย เย้
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี